เข็ง ปลาข่อเนาะ ปลาหมู สบายดีและสวัสดี มาพบกับปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะทุกคน บรรยากาศกะสีครึ้มๆ เนาะ ฟ้าหลังฝนเนาะทุกคน สาวปูกำลังสิลงไปยามส่อนเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี่พ่อสาวปูก็ยามแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วเนาะ เอาขึ้นมาแล้วก็พากันเลือกกับแม่เนาะทุกคน สาวปูบ่ได้ไปเลี้ยงงัวเนาะ มื้อนี้คาเวียกจักหน่อยหนึ่งก็คือคั่วปลาเนาะ หรือว่าเลือกปลาเนาะ ไว้เฮ็ดปลาแดกกินยามนั้นเนาะทุกคน ปะ ไปยามส่อนนำสาวปูเลยเนาะ ปะ ฝนตกมื้อเช้านี้เนาะ น้ำเฮ็ดให้น้ำค้างเนาะ โอ้ ถือว่าดีเติบเนาะ น้ำค้าง ข้าวสาวปูก็ยังบ่ทันถอกเนาะ กำลังเป็นบ่าวเป็นสาวเนาะ มันเป็นข้าวกลาง มันเลยถอกตามหลังข้าวดอเนาะทุกคน นี่คือข้าวดอ มันถอกไวเนาะ ฝนตกมื้อเช้านี่ โอ้ย ตกแฮงขนาดเนาะ พวมฝนตก น้ำพวมมา เพราะสาวปูลงไปยามส่อนก็ได้หลายเติบเนาะ บัดนี้สาวปูก็สิพาลงไปยามส่อนอยู่พายพู้นแหละเนาะ ไปกันเลยทุกคน อย่าบอกนะปลานี่ก็ได้ แม่สาวปูไปทางนั้นเนาะ ไปก่อน เพราะว่าไปเลาะเบิ่งยันคะนาขาดตื่มอีกเนาะ ฝนก็ตกแฮงพอสมควรอยู่มื้อเช้านี้ก็ได้ น้ำไหลในปากทางเนาะ คักอีหลี บ่ได้เห็นน้ำไหลแบบนี้ดนเลยเนาะ ฝนถิ่มช่วงหั้นนะ คิดว่าฝนสิบ่ตกอีกเนาะ แล้วๆ ฝนก็ตกลงมา แนมไปทางใดก็เห็นน้ำไหลสิกะม่วนเนาะ แต่เก่าโลดแนมไปทางใดก็ดินแห้ง ตื่มกับนานอนกับน้ำก็บ่สู่ค้าง มันบ่มีน้ำ มันอาจจะเฮ็ดให้ต้นข้าวหั้นบ่สมบูรณ์แบบเนาะ มันเฮ็ดให้ใบแบบเหลืองๆ เนาะ แบบนี้เนาะทุกคน บางทีก็ปลวกกินฮากของมันไปนำเนาะ หรือว่าแมงจีซอนเนี่ยก็เสียหายคือกันเนาะ ฝนตกแบบนี้ก็ดีคือกันเนาะ มีน้ำค้างเนาะทุกคน ຕອນນີ້ກຳລັງລົງມາເລີຍທຸກຄົນ. ເອ ມາຮອດພາຍຂອງສາວປູແລ້ວເນາະ. ແນມເບິ່ງພາຍກໍສີຫົກໆເນາະ ນ້ຳກຳລັງອ່າງ. ວ້າວ ປາທຸກຄົນ. ແມ່ນປາເປັນເພນມາເລີຍ ກຳລັງ ປາທຸກຄົນເນາະ. ປາກຳລັງຫຼັ່ງລົງໄປເນາະ. ແມ່ກຳລັງຕໍ່ໃຫ້ມັນລົງເນາະ. ພຸ້ນເນາະ ອູ້ຍ ປາຄໍ່ທຸກຄົນ ທຸກຄົນ ປາຄໍ່ ນີ້ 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 ປາຄໍ່ນີ້ <laughs> ຈັບບໍ່ໄດ້ເດ້ ຫາກບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ໂອ້ໂກຍ ຫາ ນູ້ນ ເຈົ້າຄືບໍ່ຄຸບເອົາໂລດບໍ່ແມ່? <laughs> ປາຄໍ່ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳເນາະ ມັນກຳລັງລົງເນາະ ປານະ. ນີ້ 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 ທຸກຄົນນີ້ ຫັ້ນ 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 ກະທົງ ຄືໝຸ່ນຢ່າງນີ້ ນີ້ ທຸກຄົນ ທາຍດູໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້? ໄດ້ເນາະທຸກຄົນນີ້ ເອີຍ ອ່ະ ໄດ້ເສີຍເນາະ ຄັກອີ່ຫຼີເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ຄືສ່ອນເນາະ ມາຮອດແລ້ວເນາະ. ປາກໍຊິຢູ່ໃນນີ້ກໍເຕັມຢູ່ເນາະ. ສ່ອນປາກທາງຂອງພາຍຂອງສາວປູເອງເນາະ. ແມ່ກຳລັງຊິລົງໄປຢາມແລ້ວພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ ປາເຕາະແບບປາເດັ່ນ.
สาวปูก็ยามแล้วเนาะ ยามกับแม่สองคน ถ้ายามคนหนึ่งอาจสิยากแน่เนาะ คือปลามันยังบ่ทันลง ทุกคน ก็ใส่กระสอบเนาะ มันจั่งยามง่ายเนาะ ป๊า มีแต่ปลาเข็ง ปลาข่อเนาะ ปลาหมู นี่ ปลาป่อยเนาะ ปลานิลเนาะ ยังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ ว้าย มีปลาซิวพร้อม พร้อมเฮ็ดปลาแดกเนาะ งามอีหลีเนาะทุกคนเนาะ อู้ คักอีหลีเนาะ ลงมาแต่ไฮ่นาแล้วก็พายเนาะ ลงมาเนาะ
อ้าว ปลานิลก็ปล่อยติลูก
แม่เพิ่นว่าปลาเลี้ยงก็ปล่อยเนาะ กำลังเสาะหาอยู่ ลูกปลานี่ก็ปล่อย ปล่อยปลาซะก่อน เพราะว่ากินปลาธรรมชาติก่อนเนาะ
ไปปล่อยก่อน
ไปปล่อยลงพุ้นละ ซื้อปลามาปล่อย ปล่อย ทุกคน ปลาทุกคน ปลากำลังลง ปลากำลังลง ไปเอาปลาก่อนเด้อ โอ้ย ขุบปลาเข็งบ่ถืกขานี่ก็เจ็บได้มือ นี่ ในใจสาวปูอยากล้อมหล่อ อยากล้อมหล่ออยู่แถวนี้เนาะ ถ้าขุบเอาปลาว่าซั่น นี่ ใส่ในกระสอบนี่เนาะ ใส่เบิดแล้วบ่ แซ่บเด้อปลากระเดิดเนาะแม่ เนี่ย
เมือเฮามีหยังก่อนแล้วเนาะ
ได้ปลาแล้วก็ปันกันกินเนาะทุกคนเอ้ย มันแม่เฒ่าได้ซะ เมือตอนนี้นี่
ถ้ามึงเมือก็มึงก็เมือ
บัดเฮาใส่น้ำมันก็อันนั้นแล้วแม่
เออ นั่นแหละ อย่างเลือกปลาเข็งก่อน
บ่ได้ปะให้มันเน่าเนาะ มันงามติเนาะแม่
นี่ก็ลงไปเอา
ฮะ
นี่ก็ลงไปเอา
พอดีก็ลงไปเอาอีก เอาละ คลิปสะปูมาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง